สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกันอีกแล้วเนาะกับเกษตร ทต.ครับ นี่พามาเบิงข้าวนาโยนที่ผมเกี่ยวเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ที่ทำการขนเพื่อ ขนมัดเข่าเนาะมัดเข่าเพื่อเตรียมไปสีเนาะครับพี่น้อง เตรียมไปสี นี่ครับ น้ากะ น้าวัดได้2ไร่กับอีก1งานเนาะครับพี่น้อง ได้เข่าที่มัดเสร็จแล้วนี่856มัดครับ มัดเข่านะครับ น้า2ไร่1งานได้856มัด พอสีออกมาเราก็ยังไม่รู้ว่าที่ได้จากถุงนะครับพี่น้อง เบิดพันเข้าไป9 กิโลครับ ใส่พันเข่าแค่9 กิโล สำหรับน้า2ไร่1งานเนาะที่ผมใส่นะครับ ประหยัดพันเข่าประหยัดปุ๋ยครับปุ๋ยผมก็บ่ได้ใส่จากถุงครับพี่น้อง บ่ได้ใส่จากถุงเลยผมฉีดทั้งใบเอา ผมฉีดทั้งใบก็เป็นปุ๋ยที่ผมเฮ็ดเองเนาะหมักเองครับพี่น้องปุ๋ยหมักเองเบิดเลย ปุ๋ยหมักเองเบิด จนผู้เฒ่าว่า บ่ซื้อปุ๋ยไปใส่เข่าหรือว่าซั่น ผมก็เลยบอกว่าโอ้ผมฉีดทั้งใบเอาซั่นดอก ผู้เฒ่าเพิ่นก็จมให้อยู่ เฮ็ดนาแบบใดคือบ่ใส่ปุ๋ย ผมก็เลยบอกว่าผมใส่ไปแล้วซั่นดอกผมหมักไว้แล้วเด้เดือนนึงพุ่นน่ะซั่นดอกหมักหญ้าไว้นะซั่นดอก อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวนาโยนเนาะที่ผมถ่ายเบิ่งตั้งแต่แรกจน ฮอดมื้อเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง แล้วก็บ่มีโรคครับข้าวผมอ่ะนี่ครับ ข้าวบ่มีโรคบ่มีหักคอห่วงครับ น้ำหนักดีพร้อมครับแต่ละมัดนะ แต่ผมกะไว้ประมาณ40ถุงปุ๋ยเนาะ อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจว่าที่ได้ฮอดบ่ แต่ว่า800มัดขนาดที่ได้อยู่หรอกครับ856มัดเนี่ยน่าที่ได้อยู่40ถุงปุ๋ย ปกติก็ที่ได้ประมาณ30กว่าครับ30นิดๆเนาะทุกปีที่เฮ็ดนานะครับ วันนี้เปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นแบบนาอินทรีย์เรามาฉีดปุ๋ย ทั้งใบเอาครับมันก็เลยผลออกมาก็แบบนี้แหละครับ ฉีดปุ๋ยทางใบ ผมฉีดไป8เที่ยครับ ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ผมโยนเลยครับผมฉีดไปเลย ฉีดไปตั้งแต่อาทิตย์แรกครับฉีดปุ๋ย จนครบ8เที่ยครับ มันที่สะสมปุ๋ย นะครับในลำต้นเขาเนี่ย มันที่สะสมปุ๋ยไว้เนาะ สะสมปุ๋ยไว้ ต้นเขากะที่บ่งามโพดครับ เวลาออกนั่น ใบคาบกับบ่มีครับ มีแต่ห่วงอ้อยส้อย เพียงกับบ่หลายครับเอาผม มีแต่ห่วงอีหลีนะ วันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ว่าผมเฮ็ดได้อีหลีเนาะครับนาอินทรีย์เนี่ย เราบ่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีครับ ขอให้เรา จัดการดีๆให้ถึงช่วงเวลามันก็พอครับ ยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ฉีดครับผมนะหญ้าก็มีแต่บ่แม่นว่าบ่มีครับเนี่ย เป็นพือเป็นหญ้าข้าวต้มก็มีบ่หลายครับ แต่ว่าปีนี้จัดการน้ำได้ดีหญ้าก็เลยบ่หลายปานใดก็เลยเฮ็ดง่ายแน่ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้องมีอย่างสอบถามก็ถามมาได้ครับ ว่าผมใส่ปุ๋ยอย่างฉีดเนาะ มันก็เป็นปุ๋ยหมักปลากับไข่ตัวซันแหละครับที่ผมหมักนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube นำนะครับพี่น้อง แล้วก็ช่องเกษตร ทตครับช่องเพจเกษตร ทต มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ